สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องครัวเอิร์ธนะครับวันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูที่เรา หรือจากตู้เย็นนะครับเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะครับเป็นผัดมาม่าง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ มาม่านะครับวันนี้ใช้4ก้อนนะครับพอดีมีอยู่4ก้อนนะครับเราก็ใส่ลงไปเลยลงไปลวกก่อน ลวกให้เส้น นิ่มนะครับไม่ต้องเละถึงกับเละนะครับนิ่มพอประมาณพอเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนิ่มแล้วนะครับ เส้นมาม่าของเราหรือเส้นไวๆก็ได้นะครับก็นิ่มเลยนะครับ ปิดแก๊สเลย แล้วก็ตักใส่กระชอนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ ที่มีอยู่ในตู้เย็นของเราในวันที่เราล้างตู้เย็นนะครับ ขั้นตอนการผัดนะครับเราก็ใส่ น้ำมันลงไปพอประมาณนะครับ น้ำมันของเราก็ร้อนได้ที่แล้วครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะครับ เบาไฟลงนิดนึงนะครับ กระเทียมของเราก็เหลืองหอมแล้วนะครับต่อไปเราก็ใส่กุ้ง นี่นะครับใส่กุ้งลงไป วันนี้เอาง่ายๆเลยนะครับเป็นเมนูง่ายๆแต่ อร่อยแน่นอนครับ ใส่กุ้งลงไปสักพักแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ตอก ไข่ไก่ลงไปนะครับ นี่นะครับ วันนี้ใช้ไข่ไก่3 ฟองนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย เป็นเมนูล้างตู้เย็นที่แสนอร่อยนะครับ ไข่อีกลูกหนึ่งใส่ลงไป เรารอให้ไข่ไก่ของเราจับตัวสักพักนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ ไข่เราเริ่มจับตัวแล้วนะครับแล้วก็คนนะครับ ขยี้ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ ขยี้ให้แตกนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ โอ้สีสัน น่ารับประทานมากเลยนะครับ เป็นเมนูล้างตู้เย็นง่ายๆนะครับรอบดึก ไข่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับต่อไปเราก็นำเส้นนะครับที่เราลวก น้ำร้อนไว้นะครับใส่ลงไปเลย นี่นะครับจากนั้นเราก็คน ให้เข้ากันเลยนะครับ นี่นะครับ น่าทานมากเลยนะครับ คนเข้าแล้วนะครับ จากนั้นเรามาปรุง รสชาติกันนะครับ ใส่ชูรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลย นี่นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับใส่ลงไป ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะนะครับ ตัดด้วยน้ำปลานะครับครึ่งช้อนโต๊ะ เร่งไฟนิดนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยพริกไทยนะครับ โรยลงไป จากนั้นเราคลุกเคล้าให้เข้าเลยนะครับ เบาไฟลงนิดนึงนะครับ วันนี้ในตู้เรามีแค่ผักบุ้งอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ผักบุ้งอย่างเดียวนะครับเป็นเมนูล้างตู้เย็นนะครับ เนี่ยโรยลงไป เร่งไฟแรงอีกหนึ่งนะครับครั้งนะครับ แล้วเราก็คลุก ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผักบุ้งของเราก็จะสุกเร็วอยู่แล้วเราก็ ปิดไฟเลยนะครับเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกัน ตักเสิร์ฟนะครับวันนี้เราเสิร์ฟในถาดเลยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับเพื่อนๆเมนูล้างตู้เย็นในวันนี้นะครับนี่ครับใส่เส้นลงไปก่อน นี่ครับแค่นี้ก็อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับแล้วก็มีกุ้ง ด้วยนะครับ นี่ครับขูดให้หมดนะครับเสียดาย แล้วเราก็ดู ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับนี่แล้วก็ปรุงไว้ข้างๆนะครับ โรยพริกไทยลงไป มะนาว1 เสี้ยวนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ เติมพริกป่นลงไปนะครับนี่ครับผมจะใส่พริกป่นตรงนี้ ก็เอาง่ายๆนะครับวันนี้ของมีแค่นี้ผมก็ทำแค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาม่าผัดเมนูล้างตู้เย็นสไตล์ครัวเอิร์ก ยามค่ำคืนนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องครัวเอิร์กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ